ไอ้สองทำอะไรสักอย่างหนึ่งเซ่ โฮส ถึงแม้ว่าผมต้องการจะช่วยคุณ แต่ฟังก์ชันการป้องกันไม่สามารถใช้งานได้ หากไม่มีอุปกรณ์ และผมไม่มีทางเลือกอื่น <laughs> แสบๆเด้อพี่น้อง อือ กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก ก็ดีเหมือนกัน ถ้าฉันสลบไป มันก็คงไม่เจ็บเท่าไหร่ อึ หือกระตากระตากอีกแล้ว ไอ้ไก่เวนนี่ ทำไมมันถึงโผล่มาอีกแล้วฟ้า เสี่ยวไป เธอมาทันเวลาพอดี กลิ่นบ้านี่มันทำให้ฉันเกือบสลบเลย งั้นฉันต้องสอนเธอให้แยกแยะ ระหว่างการทำงานและการเล่นในอนาคต เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีก ขอแสดงความยินดีทำภารกิจสำเร็จและอัปเกรดแผงลอย โห นี่มันรถบ้านนี่นะ ทั้งหมดนี้ การตกแต่งนี้ ระดับสุดยอดเลย ในที่สุด ฉันก็ไม่ต้องนอนกลางแจ้งอีกต่อไป ดีใจด้วยนะ นอกจากนี้โฮสยังทำภารกิจจ้างงานเสร็จสิ้นก่อนหน้านี้ จึงยังมีรางวัลพิเศษอีกด้วย การ์ดทักษะอวดรู้ ฟังก์ชัน สามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ได้อย่างมาก มีผลนานสามนาที เปิดคลังแสงอาวุธ ได้รับอาวุธเบื้องต้น คลังแสงเหรอ เยี่ยมเลย ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว มีดทำครัว ตะหลิว นี่มันอะไรวะเนี่ย จะให้ฉันเอาสิ่งนี้ไปทำอะไร ไปทำอาหารให้มันหรือไง อาวุธแผงขายของมันก็ต้องมีลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว อย่าประมาทอุปกรณ์เครื่องครัวเหล่านี้ พวกมันไม่เพียงแต่มีทักษะเฉพาะตัวเท่านั้น แต่ยังสามารถอัปเกรดตามความสามารถของ host ได้อีกด้วย ใครใช้ก็บอกว่าดีไม่ได้โม้ จริงอะ งั้นฉันขอลองดูหน่อยก็แล้วกัน แกกล้ากินไก่ฉัน งั้นฉันจะดูแลแกอย่างดีเลย เอออย่าทำหน้าอย่างนั้นได้ไหมมันหยองอะ เสี่ยวไปเธออยากเล่นเกมไหม งั้นคราวนี้ขอสนุกหน่อยก็แล้วกัน ขอดูพลังของมีดหน่อยเถอะ พ่อครัวหัวงู แล่เนื้อออกจากกระดูก แยกเนื้อและเลือด เฉงชงเฉงชงเฉง ไง เสี่ยวไป ไปรับมา อย่างเจ๋งอะ ก็บอกแล้ว มาอีกแล้วเหรอ เร็วจังเลยแฮะ ภารกิจ พัฒนาขนมขบเคี้ยวใหม่สามอย่างขึ้นไป โดยใช้ส่วนผสมที่มีอยู่ทั้งหมด ค้นหาลูกค้าเพื่อลองชิม และรับยอดไลค์ระดับห้าดาวหนึ่งร้อยครั้ง ภารกิจนี้ไม่มีการจำกัดเวลา แต่หากเกิดการวิจารณ์เชิงลบ คะแนนของ host ทั้งหมดจะถูก reset เป็นศูนย์ อะหา ศูนย์เนี่ยนะ งั้นทั้งหมดที่ทำมามันก็ศูนย์เปล่าอะเซ่ นอกจากนี้รสนิยมของทุกคนยังแตกต่างกัน แม้ว่าฉันจะเป็นเซียวต้าเจีย ฉันก็ไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้หรอกนะเฮ้ย ไม่ต้องกังวล host ยิ่งความยากมากขึ้น รางวัลก็จะยิ่งมากขึ้นตาม ขอบอกเลยนะว่าหลังจากทำภารกิจนี้เสร็จแล้ว นอกจากรางวัลที่กำหนดแล้ว ยังจะมีเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงอีกด้วย ฉันว่าแกคงพูดลอยๆอีกแน่เลย ไหนขอหลักฐานดิ แต่ การไม่จำกัดเวลาก็ถือเป็นเรื่องดี คงต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งหรือสองวันในการหาผู้รอดชีวิตจำนวนมาก ถ้างั้นทำไมไม่ใช้เวลานี้ในการพักผ่อนเลยล่ะ host ต้องทำภารกิจสิ ไม่ใช่เอาแต่นอน แกจะไปรู้อะไร อาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ การพักผ่อน คือการทำงานให้ดียิ่งขึ้น เอาล่ะรถคันนี้ดูดีเมื่อดูจากภายนอก แต่ฉันไม่รู้ว่ามันมีประสิทธิภาพเป็นยังไง และที่สำคัญเลยคือไม่รู้ว่ามันจะทนมือทนตีนได้แค่ไหน ถ้ามันพังอีกฉันคงรับไม่ได้แน่ๆ เสี่ยวไปไปกันเถอะ งูตัวนั้นมันไปไหนแล้ว ถนนเลนเดียว หรือมันจะเข้าป่าไปแล้ว ดูนั่นดิ นั่นมัน เลือดยังไม่แห้งแสดงว่ายังไม่นาน หรือว่าคนคนนั้น เรามาช้าไป ไม่หรอก กระดูกขาเป็นกระดูกที่หนาที่สุดในบรรดากระดูกของมนุษย์ แต่กระดูกส่วนนี้มันหนากว่าอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้น มันอาจจะไม่ได้มาจากมนุษย์ กัปตัน มาดูนี่เร็ว นี่มันกระดูกงูกลายพันธุ์ กระดูกนี้มันเหมือนไก่เลย กระดูกทั้งหมดไม่เหลือแม้แต่เศษเนื้อ หรือว่าจะมีสัตว์กลายพันธุ์ตัวอื่น อะไรมันจะกินงูกลายพันธุ์ตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ในเวลาอันสั้นขนาดนี้ นี่มันไม่เดียวสั้นเลย แต่ว่าไม่มีอันไหนที่ดูเป็นกระดูกมนุษย์เลย ดังนั้นบางทีคนคนนั้นอาจยังไม่ตาย เมื่อดูฉากตรงหน้านี้ คงเพิ่งจะมีการต่อสู้ที่ดุเดือดขึ้นที่นี่ แล้วเขาหนีออกไปได้เองงั้นเหรอ หรือว่าการตายของสัตว์กลายพันธุ์นี้เกี่ยวข้องกับเขา รถบ้าน ความสวยงาม ความหล่อเหลา ชีวิตที่นักศึกษามหาลัยในยุคปัจจุบันใฝ่ฝัน ถูกทำให้เป็นจริงโดยฉันล่วงหน้า ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ใช่เพราะไม่มีสัญญาณ ฉันคงโพสต์มันลงเน็ตไปแล้ว เสี่ยวไปเป็นไงบ้าง เฮ้ย หนุกใหญ่เลย จะมีอะไรดีกว่านี้อีกนะ ก็ว่าทำไมคุ้นๆ ที่แท้ก็ซอมบี้เพื่อนเก่านี่เอง เอาเถอะ กำลังเห่อรถมาอยู่พอดี มาเป็นตัวทดลองให้ฉันหน่อยก็แล้วกัน เจ้าสอง ปิดฟังก์ชันป้องกันชั่วคราว ฉันอยากเห็นว่ารถคันนี้ จะทนมือทนตีนได้นานแค่ไหน ได้เลย เออ นุชขอขึ้นด้วย ถึงเวลาโชว์พลังของเทคโนโลยีที่แท้จริงแล้ว หนุกใหญ่เลย